สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์นะคะ วันนี้พามาอยู่บ้านคุณอัทเมศค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของเรา วันนี้จะพามาดูสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระ skimmer นะคะ ขนาด3x8 เมตรค่ะ ปูด้วยกระเบื้องหินธรรมชาตินะคะ น้ำสวยใสเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะมีหัวนวดจากุซซี่นะคะ หัวนวดจากุซซี่แรงๆนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ มานั่ง ผ่อนคลายได้เลยค่ะ สระนี้นะคะ แสงไฟสีขาวนะคะ เห็นไหมคะ สวยสว่างมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้สระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้ไปอยู่ที่บ้านนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปมอบความสุขให้ท่านถึงบ้านนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆและบ้านสวยๆของคุณอัทเมศค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ